จากกรุงเทพนะท่านผู้ชมครับไปลงพื้นที่นะฮะไปลงพื้นที่ในการลงพื้นที่ของคณะกรรมาธิการแรงงานเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ย ระบาดหนักนะฮะทุกหน่วยงานเองได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าประชาชนนะฮะทุกอาชีพนะฮะรวมไปถึงกลุ่ม ผู้ทำพลอยด้วยซึ่งที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งพลอย ชั้นหนึ่งของประเทศเลยนะฮะแล้วก็มีพลอยน้ำดีหลายอย่างนะฮะวันนี้นะฮะทำหน้าที่การเมื่อวานเนี่ยที่ผ่านมาเองวันที่ 30 และ 31 ที่ผ่านมาเองเนี่ยผมเองในฐานะเป็นเลขากรรมาธิการเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ด้วยนะฮะก็เลยเอาข่าวเนี่ยมาฝากพี่น้องประชาชนนะที่กำลังรับชมอยู่นะฮะว่าในการที่ลงพื้นที่ดังกล่าวเองเนี่ยปัญหาของกลุ่มผู้ที่ทำนิลและพลอยเนี่ยเขามีปัญหาอย่างไรบ้างนะครับนี่ฮะก็เป็นการศึกษาดูงานลงพื้นที่นะฮะอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อศึกษาดูงานเกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตการใช้แรงงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตนั่นเองครับก็มีการลงพื้นที่ทั้งหมดนะฮะ3จุดนะฮะจุดที่1ก็คือเป็นในส่วนของการลงพื้นที่ณกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเจียระไนนิลเทศบาลบ่อพลอยนั่นเองครับนี่ก็มีการประชุมพูดปรึกษาหารือกับในส่วนของนายกเทศบาล ตำบลบ่อพลอยและเหล่าข้าราชการในพื้นที่รวมไปถึงสจ.ในพื้นที่ด้วยนะฮะแล้วก็เขาก็มาพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่าตอนนี้เองเนี่ยปัญหาสิ่งที่ผลกระทบจริงๆเลยก็คือเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเองเนี่ยกลุ่มของพลอยของเขาเองนี่ไม่สามารถที่จะไปจัดงานแฟร์ได้ปกติแล้วก็จะมีการไปจัดงานแฟร์ที่เมืองทองปีละ2ครั้งนะฮะก็สามารถที่จะมีคนมาซื้อหรือว่ามีพ่อค้าร้านพลอยเนี่ยมาซื้อพลอยของเขาอยู่บ้าง แต่หลังจากที่โควิดนี้ไม่ได้จัดเลยนะฮะรวมไปถึงถ้าเกิดว่าจะไปจัดอีกรอบนึงเนี่ยก็ยากลำบากเพราะว่าโควิดระบาดหนัก แล้วก็เขาประสบปัญหาเรื่องขาดเงินทุนเพราะว่าเงินทุนที่มาใช้ในการซื้อพลอยของกลุ่มวิสาหกิจ เจรไนพลอยเจรไนนิลเนี่ยของเทศบาลตำบลบ่อพลอยเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เขาขาดเงินทุนเป็นอย่างมากเพราะว่า ทางถ้าเกิดว่าจะให้ทางนายกเทศบาลเองเนี่ยช่วยเหลือในส่วนของเรื่องเงินทุนเองมันก็ขัดกับกฎหมายอีกทั้งเทศบาลเองก็ไม่มีเงินพอมากพอที่จะให้ทางกลุ่มเจรไน ในส่วนของนิลตรงนี้เพื่อสนับสนุนนั่นเองครับเขาก็เลยอยากฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะอยากให้มาช่วยเหลือในส่วนของเรื่องเงินทุนหน่อย กลุ่มผู้ทำพลอยเนี่ยเองเขาจะได้มีกำลังในการทำพลอยแล้วก็ส่งขายนั่นเองนะครับในเรื่องของปัญหาของเขานะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปัญหา ในการที่อย่างที่บอกฮะงานแฟร์ปีหนึ่งจัดได้แค่2ครั้งเองถ้าเกิดว่าเขาไปงานแฟร์แล้วเนี่ยเวลาพลอยที่เขาไปโชว์ในงานแฟร์เนี่ยเนื่องจากว่ากลุ่มเขาเงินทุนในการทำพลอยเนี่ยมีน้อยมากนะฮะเขาเลยไม่มีพลอยมากพอที่ไปโชว์ในงานแฟร์ทำให้บูธของเขาเองเนี่ยกลับดูไม่น่าสนใจ แต่ คนที่มีตังเจ้าของร้านพลอยต่างๆเองเนี่ยกลับ มีน่าสนใจมากกว่าทั้งที่พลอยที่นี่นะฮะนิลที่นี่เองเนี่ยเป็นนิลที่มีชื่อเสียงนะครับคือเขาบอกว่าคุณสมบัติของนิลเองเนี่ยเป็นนิลเนี่ยมีคุณสมบัติของมันอยู่แล้วก็คือแก้คุณไสย แต่ที่นี่มีนิลอยู่หลายอย่างมีนิลตันนะฮะแล้วก็อีกนิลอีกอย่างคือนิลติดเหล็กนิลติดเหล็กนี่จะมีคุณสมบัติที่เขาบอกว่าแก้คุณไสยได้แล้วก็คล้ายๆกับแม่เหล็กเลยเอาแม่เหล็กนี่ก็สามารถดูดติดได้เลยนะครับเดี๋ยวลองไปฟังปัญหาของกลุ่มในส่วนของที่เขาได้รับเดือดร้อนว่าเขาต้องการอะไรบ้างครับ
แต่วันนั้นก็คือว่าเราก็กลุ่มนี้เราก็เริ่มมีรายได้กันขึ้นมา จากนิลราคาแค่นี้เราก็กระเตื้องคือว่าพยายามท่านนายกมีนโยบายว่าจะเพิ่มมูลค่าของนิลโดยที่ว่าไม่ต้องผ่านคนกลาง ให้เราไปถึงปลายน้ำเลย เราอยู่ต้นน้ำเราไม่ต้องกลางน้ำแล้วเราไปปลายน้ำเลยไปปลายน้ำปุ๊บเนี่ยจากที่เราต้องโดนกดขี่อยู่เราก็ขึ้นไปเลยไปขายที่เมืองทองทำให้สมาชิกเราก็มีพลังมีกำลังใจในการทำเงินขึ้นมา แต่เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดภาวะเศรษฐกิจ โควิด -19 ก็มีปัญหาเรื่องการตลาด การตลาดของเราก็น้อยลง ไปขายแต่ละครั้งเราก็ขาดทุน แล้วก็กำลังตอนนี้เราขายไม่ได้ เราก็ไม่สามารถซื้อนิลจากสมาชิกมาได้ เงินทุนเราก็ไม่มี ก็ตอนนี้ก็คือว่า มีปัญหาเรื่องเงินทุนในการที่จะซื้อคือว่าถ้าว่าเรามีเงินทุนในการซื้อนิลจากสมาชิก แล้วกักตุนสินค้าเอาไว้ เพื่อเราจะได้ มีกำลัง ในการไปต่อสู้การตลาด เราก็ไปได้ทีนี้เรามีปัญหาตรงนี้กันขึ้นมา ทีนี้ว่าท่านนายกก็ อยากจะ ช่วย แต่ว่ามาประชุมกัน ก็ได้ความอนุเคราะห์จากท่านกรรมาธิการการ แรงงานเข้ามาอยากจะให้ท่านมาช่วยดูแลบ้างนิดหน่อยก็ยินดีอยากฝากกลุ่มเอาไว้นะครับ
เรื่องแหล่งเงินทุนเรื่องที่เราจะ อยากจะได้ เอามาซื้อของสมาชิกเพื่อที่จะ กักตุนนิลเอาไว้ในกลุ่มให้ได้มากที่สุดเพราะว่า เวลาเราทำขายไป มันก็เหมือนแบบ มันเหมือนไม่ได้รวมกันไงครับเพราะว่าการจำเป็นดำเนินชีวิตของสมาชิกแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็จำเป็นต้องใช้เงินขายก่อนแล้วเอาละอะไรเงี้ยประมาณนี้ ถ้าเกิดได้แหล่งเงินทุนที่ ดีหรือแบบ ได้ฟรีเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียกว่าดอก น้อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ให้สมาชิกได้มาทำมาหมุนเวียนตรงเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ พ่อค้าคนกลางที่เริ่ม กดราคาเราเมื่อก่อน เขาเริ่ม กระเตื้องขึ้นมาเพื่อที่ว่ามองเห็นว่าอนาคตต่อไป คนทำนิลเนี่ยจะน้อยลง แล้วทรัพยากรนิลเนี่ย จะหายากมากขึ้นเพราะช่าง ที่จะทำใหม่ๆนี่ แทบจะไม่มีแล้วครับเหมือนทำพลอย
ให้เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอบ่อพลอยคล้ายๆที่จังหวัดจันทบุรีเขาก็สนับสนุนเรื่องนี้กันแต่ทางจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเขาได้รับสนับสนุนจาก หน่วยงานของจังหวัดนะครับแล้วก็ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่เขาดูแม้ว่าการสร้างศูนย์อัญมณีต่างๆ ตรงนี้ เทศบาลก็อยากพัฒนาและอยากให้การสนับสนุนแต่ก็ติดในเรื่องของงบประมาณ ของเทศบาลมีไม่เพียงพอที่จะมาสนับสนุนตรงนี้แล้วหน้าที่เนี่ย ที่จะสนับสนุนเนี่ย เขาให้ระเบียบหรือว่าหน้าที่มันน้อยกว่าอบจหรือน้อยกว่าจังหวัด นะฮะก็เลยมองว่าตรงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ คณะกรรมาธิการนะการแรงงานเนี่ย นำตรงนี้
สวัสดีครับ
ได้ไป
สวัสดีครับ
พิจารณานะเผื่อ มีโอกาสที่ดีได้มาสนับสนุน
11 โมงครับ11 โมงครับ
ของกลุ่มเจนินของเทศบาลเมืองบ่อพลอย
ครับครับ
นะครับ
ได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือในส่วนของผู้ที่กลุ่มผู้ทำวิสาหกิจชุมชนเจรไนนิลนั่นเองครับซึ่งเขาบอกว่าปัญหาของเขาเองเนี่ยก็เรื่องตอนนี้คนจะทำนิลน้อยลงเพราะว่าราคาที่เขาขายไปได้เนี่ยราคาค่อนข้างจะตกต่ำมากเพราะว่าตอนนี้เองช่องทางในการขายของเขาเนี่ยมันไม่มี ก็มีการเสนอแนะว่าให้ทาง เทศบาลหรือว่ากลุ่มชุมชนเจรไนนิลเนี่ย เขาทำการขายผ่านช่องทางออนไลน์ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าจริงๆแล้วกลุ่มที่มาทำเจรไนนิลเนี่ยเขาก็อายุเยอะละ50 60ไม่มีความรู้ เรื่องโซเชียลครับทีนี้ในส่วนของ ทาง หน่วยงานต่างๆเองเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวจะทำการช่องทางโซเชียลให้ทำช่องทางโซเชียลให้เพื่อจะให้มีการ ขายได้ออนไลน์ได้นั่นเองครับเดี๋ยวลองไปฟังในส่วนของกรรมาธิการพูดครับ ไม่เกิน 20,000 หรือ 20,000 แบ่งกัน30 คนเนี่ยยังได้ไม่คนพันเลยซึ่งมันไม่เป็นแรงจูงใจหรือว่าแรงผลักดันที่จะให้ลูกๆหลานๆเองเราเนี่ยมองเห็นรายได้ว่าต้องมาสืบสานต่อแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการเพิ่มมูลค่า ให้นิลของเราเนี่ยเป็นที่โด่งดังออกวัตถุมงคลมาเลยครับ1วัตถุมงคลโดยจัดพุทธาภิเษก อย่างใหญ่แล้วก็ ทำรูปมาก่อนแล้วก็ให้สั่งจองผ่านช่องทางออนไลน์ที่เพจของเราวีนะฮะโดยที่ท่านนายกเองเนี่ยผมว่าจะมียอดสั่งจองมาพอมียอดสั่งจองเราเอายอดสั่งจองตัวนี้แหละไปซื้อวัตถุดิบ ที่บอกว่าเราขาดงบประมาณเนี่ยไปซื้อวัตถุดิบมาทำตามสั่งจองทำยอดตามสั่งจอง ก็อาจจะองค์ละ 5,000 ก็ได้หรือองค์ละหมื่นหรือองค์ละหลักพันหลักร้อยตามวัตถุประสงค์ตามขนาดไซส์เราก็จะมีเงินตรงนี้มาทำแล้วทำพิธีพุทธาภิเษกขนาดใหญ่ ใหญ่ก็อาจจะมีการประชาสัมพันธ์เชิญ เกจิดังๆมาประมาณนี้ฮะมันก็เพราะว่าตอนนี้คนมีความเชื่อเรื่องพวกนี้เยอะ เรื่องวัตถุมงคลต่างๆนี่แล้วอีกอย่างของเรามันนอกจากวัตถุมงคลแล้วของเรายังมีนิลติดเหล็กซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะอยู่แล้วถึงแม้ยังไม่ทำการพุทธาภิเษกก็ยังมีคุณสมบัติในความเชื่ออยู่แล้วผมว่าเรื่องนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นจุดเด่นทำให้บ่อพลอยเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น นี่แต่ส่วนทางที่ท่านเสนอมาเองเนี่ยทางคณะกรรมการการแรงงานผมเองในฐานะเลขาประจำคณะกรรมการแรงงานวันนี้ก็รับหน้าที่แทนท่านประธานเนาะมารับทราบปัญหานี้ก็จะนำเรื่องเนี่ยเข้าไปสู่ ในการประชุมในกรรมาธิการแรงงานในห้องประชุมคราวต่อไปนะฮะว่าปัญหาพี่น้องประชาชนที่ชาวบ่อพลอยประสบปัญหาเรื่องนี้ก็อาจจะมีการประสานหน่วยงานภาครัฐนะฮะอย่างที่บอกว่าขาดงบประมาณอาจจะประสานไปยังอบจ.จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมาปรึกษาหารือว่าจะมีแนวทางในการที่จะสามารถที่จะส่งเสริมและช่วยเหลือกลุ่มบ่อพลอยนี้ได้อย่างไรบ้างอันนี้ก็จะ จากนั้นเองนะฮะในส่วนของ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเองเนี่ยก็พาไปดูวิธีการเจียระไนพลอยนะฮะก็บอกอย่างที่บอกนะฮะว่าพลอยขออภัยครับทั้งนิลทั้งพลอยเนี่ยมีหลายอย่างนะฮะมีทั้งนิลแล้วก็พลอยแต่กลุ่มเขาที่กำลังทำเนี่ยคือเขาเอานิลขึ้นมาเจียระไนครับซึ่งก็สามารถสร้างมูลค่าได้อยู่เหมือนกันนะฮะในส่วนของนิลนี่มีหลายแบบครับมีทั้งนิลตันนิลติดเหล็กนะฮะซึ่งนิลติดเหล็กเนี่ยก็ตามความเชื่อเขาบอกว่าจริงๆแล้วนิลเนี่ยสามารถแก้คุณไสยได้ก็มีการแนะนำว่าจริงๆแล้วเขามีฝีมือหลายอย่างเขาก็สามารถที่จะทำเป็นในรูปแบบของพระเครื่องเพื่อจะทำการปลุกเสกวัตถุมงคลอาจจะมีการเพิ่มมูลค่าก็ได้นะฮะในเรื่องนี้ซึ่งทางนายกเองเนี่ยตอนนี้ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำทางช่องทางโซเชียลเป็นเปิดเป็นเพจขึ้นมาแล้วก็เปิดขายใน Shopee หรือ Lazada ให้ประชาชนเองเนี่ยสามารถเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงก็จะสามารถเพิ่มยอดขายหรือว่าเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเจียระไนนิลในครั้งนี้นั่นเองครับอ่ะนี่แหละคือนิลของเขานะฮะทีนี้นอกจากนี้นะฮะก็อย่างที่บอกฮะว่าตอนนี้เองเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจ มีปัญหาอย่างมากนอกจากนี้ทางทีมงานเรายังได้ลงพื้นที่ไป ดูในส่วนของกลุ่มผู้ที่ปลูกกระชายแล้วก็ปลูกอินทผลัมด้วยนะครับซึ่งกลุ่มปัญหาของผู้ที่ปลูกกระชายในเขตอำเภอบ่อพลอยนี่เองเนี่ยช่วงที่โควิดระบาดหนักเองเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะขายได้กำไรมากๆเลยนะฮะได้กำไรมากๆเลยรู้สึกว่า1ไร่นี่เองเนี่ยได้มูลค่าเกือบเป็นแสนบาทนะฮะแต่ตอนนี้เองเนี่ยโควิดซาลงแล้วแล้วมีการฉีดวัคซีนครบถ้วนหมดทุกคนแล้วเนี่ยทำให้ความต้องการในส่วนของกระชายเนี่ยน้อยลงครับตอนนี้เขาบอกว่ากระชายเขาเนี่ยถ้าจะขายจริงๆตอนนี้ขายได้แค่กิโลหน้าสวนนะกิโลละ 23 ถึง 24 บาทเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าหักลบต้นทุนแล้วหักค่าปรุงค่าปุ๋ยอะไรแล้วไม่คุ้มเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาประสบปัญหาเรื่องปุ๋ยราคาแพงมากครับเขาก็เลยอยากให้ทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องปุ๋ยราคาแพงเขาบอกว่าปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้เองเนี่ยปุ๋ยราคาสอบละ 700-800 บาทแต่ปีนี้ปุ๋ยราคาถึง 1,600 บาท สูงเกือบเท่าตัวเลยนะฮะท่านผู้ชมครับทำให้ประสบปัญหาเพราะว่าต้นทุนในการทางเกษตรเนี่ยหลักๆก็คือแรงงานและก็ปุ๋ยนั่นเองครับถ้าปุ๋ยราคาแพงแบบนี้เองเกษตรกรก็อยู่ไม่ได้นั่นเองครับซึ่งในส่วนของประธานกลุ่มท่านประยุทธ์นะฮะจำนงกูลเองท่านก็พูดว่าท่านก็จะหาแนวทางในการที่จะ นำปุ๋ยอินทรีย์มาใช้อยู่นะแต่ประชาชนทั่วๆไปเองยังไม่เชื่อในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะฮะแล้วนอกจากนี้เองก็พื้นที่ของเรานะฮะก็ได้ลงไปดูพื้นที่ในส่วนของอินทผลัมนะฮะกลุ่มที่ปลูกอินทผลัมนะฮะวิสาหกิจชุมชนอินทผลัมภาคตะวันตกนะฮะตำบลช่องด่านอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเองซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในส่วนของ ปลูกอินทผลัมเนี่ยเขาก็บอกว่าปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือปุ๋ยนี่แหละเหมือนกันนะฮะเพราะว่าปุ๋ยเองเนี่ยอย่างที่บอกครึ่งต่อครึ่งเลยค่าแรงครึ่งหนึ่งปุ๋ยครึ่งหนึ่งแต่ในส่วนของเรื่องแรงงานเนี่ยเขาก็ยังมีเพียงพออยู่กับการใช้นะเพราะส่วนมากเองก็จะเป็นแรงงานที่มาจากต่างประเทศอย่างเช่นพม่าบ้างเงี้ย ก็ไปหาแรงงานจากกรมจัดหาแรงงานนั่นเองครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เขาอยากให้ทางรัฐบาลช่วยเหลือก็คือให้ประกาศในส่วนของอินทผลัมเนี่ย เป็นผลไม้ไทยแล้วก็สามารถส่งออกได้ เพราะว่าตอนที่จริงเนี่ยตลาดโลกตอนนี้ต้องการกินอินทผลัมเยอะมากเหมือนกันแต่ประเทศไทยเนี่ยปลูกแล้วเนี่ยจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเดียวแต่ถ้าจะส่งออกต่างประเทศอย่างส่งออกทางมาเลเซียอินโดนีเซียเนี่ยส่งออกไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นผลไม้ที่ไม่ได้เป็นมีต้นตระกูลเกิดที่ประเทศไทยทำให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ยตลาดเขาแคบลงมาครับแต่ถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลเองทางหน่วยงานต่างๆเนี่ยประกาศให้อินทผลัมเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจและสามารถส่งออกได้เนี่ยก็จะเป็นผลประโยชน์ดีกับพี่น้องประชาชนชาวอินทผลัมก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะช่วยเร่งดำเนินการและแก้ไขครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงที่ผมบอกว่าลงพื้นที่ที่บ่อพลอยนี่คือหลวงปู่ทวด รูปหล่อด้วย นิลนะฮะเป็นเนื้อนิลเขาบอกว่านิลนี้มีคุณสมบัติพิเศษนะฮะราคาแค่199 บาทเองครับแต่ถ้าเกิดว่าซื้อที่กรุงเทพราคาแพงถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อไปที่เทศบาลตำบลบ่อพลอยนะฮะไปที่เทศบาลนายกนั่นเองก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจของเขาที่มีจำหน่ายนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลอีกอย่างหนึ่งครับที่มีความเชื่อว่าเรื่องพวกนี้มันสามารถกันคุณไสยได้ด้วยในส่วนของนิลนั่นเองผมก็ได้ไปใส่มาอยู่หนึ่งข้างนั่นเองครับก็ยังไงแล้วฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางต่างๆของช่องทางช่อง 13 สยามไทยนะฮะแล้วก็รายการข่าวชัดประเด็นจริงด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ